สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับผมโอ้ยกล้องเป็นไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับผม จังหวัดบึงกาฬนะเราจะมา ถ้ำนาคากันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนสักแป๊บหนึ่งมาสองคน โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับ จ่ายค่าเข้าแล้วก็ ค่าไกด์เสร็จแล้วก็เราก็ หาที่จอดนะครับผม เลี้ยวมาจอดได้เลย โอเค ขอเวลาสักครู่นะครับมาถ่ายบรรยากาศตอนขึ้นให้ดู โอเค นี่เรากำลังเดินขึ้นนะครับ ได้พี่ไกด์แล้วนี่ มาไหว้ศาลกันก่อนนะครับผม เราจะขึ้นกันทางนี้นะครับ แต่ไหว้ศาล องค์ พระกับพ่อปู่ก่อน โอเคครับ ไปกันเลย นี่ผมชื่อโอ๊ต โอเคครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ โอเค เดินไปเลย
อ๋อเขารถขึ้นได้เลยเหรอ
ขึ้นได้แต่ขึ้นแค่
อ๋อ
อันนี้จะเป็น
ครับเดินขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ทางเดินตอนนี้ก็สะดวกนะครับ ไปกันต่อเลย
นี่จะเป็นบ้านพักของอุทยาน
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อ๋อเราจะเข้าทางนี้
อันนี้คือ กฎห้ามของอุทยานนะ
ครับ
ห้ามพกอาวุธ
อ๋อ
ห้ามล่าสัตว์ห้ามลงสัตว์แล้วข้างในแล้วก็ ห้ามน้ำพุ อันนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อ๋อมีทั้งหมด10 จุด
จุดที่10อันนี้เดินไปเรื่อยๆชมธรรมชาติไปเรื่อยๆมันจะมีน้ำ ถึงจุด10ปุ๊บ1,300 เมตรถึงจุด10ก็เข้าซ้ายเอาวนค่ะถ้ำอยู่ประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ตอนนี้เราจะผ่านน้ำตกผางอยตรงนี้
สวยสวย
มาก ใช่ ที่ว่ามีน้ำเพราะว่าน้ำไหลอยู่ ค่ะเดินตรงนี้1 ถึง 10เนี่ยจะเดินขึ้นสองทาง
ครับ
แล้วก็แยกเข้าซ้ายจะเดินธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็อ้อมมาแล้วก็ลง ขาลงจะผ่านน้ำตกชั้นที่3ผางอย
อ๋อ
ชั้นที่3ไทรงาม
ใช่
ผางอยไทรงามชั้นที่3สวยตัวนี้ก็สวย
โอเคครับ
ถ่ายรูปหน้าป้ายทางเข้ามาค่ะ พี่ Oat คู่ก็ได้นะเดี๋ยวให้เรา
กดตรงนี้นะครับ ก็กลมๆเล็กๆ
หนึ่ง สอง สาม
เดินเข้าไปเลย พี่ไกด์ใจดีมากเลย ดีนะวันนี้อากาศดี
เขาบอกว่ามีช้างด้วย แต่ของเราไม่มี มีไก่แจ้ มีหมาป่า มีหมูป่า มีไก่แจ้กระรอกกระแตธรรมดา เสียงน้ำตกชั้นที่หนึ่งค่ะ น้ำตกชั้นที่หนึ่งตรงนี้ ลงมาเราไปดูก็ได้ค่ะ
อย่างนี้เขาเปิดให้เล่นไหม
เปิดให้เล่นค่ะ เปิดให้เล่น ให้เล่น แต่ปกติก็คือออกเป็นแค่ฟื้นฟู ให้แบบว่าเตรียม ให้ ใกล้ๆหัวที่สองนะคะ หัวแหลมที่สอง
อ๋อ เข้ามาเราก็เจอตรงนี้เลย
เข้ามาเจออย่างนี้เลย หัวที่สองค่ะ จะมีเป็นปากออกมาแล้วก็มีตา เป็นตาเนาะ
ใช่
ดอกอะไรคะ
อ๋อ เนี่ยเหรอไม้พยุง
ต้นไม้พยุงค่ะ ไม้มงคลที่แบบว่า เออ นี่แหละ
เพิ่งเห็นของจริงนะ เฮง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 
นี่ไง ถ้าแบบว่าหน้าฝนขึ้นน้ำมาสวยมากเลย นี่จะเป็น
ตรงเนี้ยเหรอครับ
ลงมาเลย ใช่ นี่น้ำตกผาสวรรค์ชั้นที่สองนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ ใช่ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นทางลาดยางนี้ใช่ไหมครับ
นาคาไม่ได้ลาดยาง แต่ว่านาคาเนี่ยจะสูงกว่า ชันกว่า ชันกว่า อ๋อ ขึ้นยากกว่า เพราะว่ามันชัน 90 เลยใช่ไหม
อ๋อ เขาเจอกันได้ไงอะพี่ ประวัติ
ก็คือไปค้นพบเจออยู่ฝั่งนาคา
ครับ
อยู่นาคาแล้วก็ต้องมีย่านาคี
อ๋อ
ก็คือค้นพบเจอตั้งแต่ปี 61
อ๋อ ปี 61
ใช่ ค้นพบเจอตั้งแต่ปี 61 ตอนนั้นก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ ก็คือพ่อแม่เล่าให้ฟังก็คือแบบว่ามีอยู่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่แบบว่า อันนี้จะเป็นเหมือนทำหลอดทำแคนทำอะไรได้
อ๋อ
เหล้าไหเหล้าอุ
อ๋อ เหล้า
หลอดดู
ใช่ ใช่
เขาก็ขัดกระดาษทรายเนี่ย ตัดแล้วก็แห้งแล้วก็ขัดกระดาษทรายทำเป็นหลอดดูดได้ค่ะ
อืม อืม
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
ถักปิ่นผมได้ใช่ค่ะ
นี่ อ๋อ
เป็นไผ่หน่อกระแสนป่า
อ๋อเป็นท่อ
ใช่เป็นท่อเป็นหลอดดูด
อืม
ไปทำแคน
เพิ่งเคยเห็น
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
<laughs> ครับ
อืม
มีเฉพาะที่ภูลังกาของเรา
อืม
อันนี้เป็นไผ่ซอกค่ะเป็นทำ ไอ้ตะกร้าหมวกพับได้ ก็คือ อันนี้ทางห้ามผ่านคือทางไปเจดีย์กองข้าวสีบุญเงาถ้าเราจะไปเป็นตรงไปอีก4 กิโลครึ่ง
อ๋อ
ค่ะแต่เราไม่ได้ไปนะคะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าไปก็ต้องจองเจ้าหน้าที่พานำทาง
อ๋อครับ
อ๋อ
นี่ค่ะ
คือเราจะเดินเข้าไปไม่ได้ตรงนี้
ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้อง4 กิโลครึ่งมันไกลสุดยอดเขาเลยเจดีย์
อืม
อ๋อ
เหลืองๆกองข้าวสีบุญเนาเจดีย์เหลืองๆเห็นไหมคะที่รูปในรูป
อืมเห็นอยู่ครับ
อ๋อ
ตัวนั้นแหละค่ะ
อืม
เจดีย์ยอดเขาเลยเป็นลานหินเลยค่ะเป็นลานหิน
อืม อ๋อ
อยู่ได้หลายพันคนเลยลาน
ครับน้ำตกชั้นที่3แล้วครับผม ที่นี่ทางเดินดีนะครับ
ก็คืออย่าง
เป็นทางลาดยางตลอดเลย
จุดลานกลางเต็นท์แล้วก็มีจุดลานกลางเต็นท์แล้วก็มีโถงด้วย
โอเคแล้วครับ
ลานเต็นท์เป็นช่วงของมันเป็นช่วง แต่ว่าไม่เยอะนะช่วงหลัง ช่วงหน้าหนาวคนก็ไม่เยอะแต่ว่าไม่ใส่อันนี้ของเขาข้างบน เรามาจากข้างบนเราก็ได้พอ มาข้างบนของตาของถึงเลยนะคะ น้ำห้องน้ำเขาที่ไหนก็คือ นี่ปีกว่าเลยอ่ะ
นี่เราถึงจุดที่10 แล้วครับผม
เลยออกดินออกเอาดิน
ถึงจุดแล้วนะครับผมตอนนี้ ถ้ำนาคีนะครับผม
ห้องน้ำด้านนี้นะคะ เราจะไปถ้ำอีก500แล้วก็ไปจุดชมวิว200รวมเป็น700
อืม
เมตรนะคะ
วันหนึ่งพี่ขึ้นกี่เที่ยวเนี่ย
เที่ยวเดียวค่ะ
เที่ยวเดียวเหรอ
ใช่มันก็ต้องคิวรันเราจะขึ้นวันนี้
ลั่นไป
อ๋อ
แล้วก็ กว่าจะจับฉลากรันคิวใหม่ไม่รู้ว่ากี่วัน <laughs> ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ อ๋อไม่วันวันหนึ่งขึ้น ขึ้นทุกวันไม่ใช่
ไม่
ต้องรอครบ
ต้องรอครบก่อน
อ๋อ
มีรอบของเขา
มีรอบค่ะถ้าว่า
อืม
โอเค
นักท่องเที่ยวเยอะก็คือแบบว่า
ไอ้นี้
2-3 วันค่อยได้จับอันนี้4-5 วันเป็นอาทิตย์
อ๋อ
เหมือนที่เราจะเปิด
ไอ้นี้พี่ต้องคอยมา standby ไม่ต้องมาตอนใกล้ๆคิวเรา
ใช่ค่ะดูในกลุ่มไลน์
อ๋อ ครับ
ก็คือจับฉลากรันคิวน้อยได้คิวต้นนะเหมือนนี้เนี่ยคิว10อย่างเงี้ยกว่าจะหมดไงเพราะไม่รู้ว่ากี่วัน
อืม อืมอ๋อ อ๋อใช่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 ร้อยกว่าคน
ก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวบอกต่อๆนะคะบอกเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆมาเที่ยวถ้ำนาคีนะคะ
อืมครับ อืม
ครับ
ได้ได้
มาชมบารมีท่านปู่ท่านย่ามีน้ำตกสวยๆค่ะวันนี้น้ำตกไหลพอดี
อืม อืมอืมอืม
อันนี้เราต้องไปทางนี้
ทางนี้ค่ะเข้าซ้ายพัก
ไป
อืม
เหนื่อยกันก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มกันก่อนนะคะ
อ๋อ
ครับผมมีอยู่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวเอาน้ำ
มีอะไรครับ
มีเจเล่สปอนเซอร์โค้กไหม
อืม
เอาสปอนเซอร์ครับ
คะ เติมพลังกันก่อนแล้วค่อยเดินต่อค่ะ
ครับคอนเสิร์ต อืม
เติมพลังกันต่อ โอ้เปียกนิดนึงนะคะ
โอ้เปียก
เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานค่ะฝ่ายงานที่เรา
ต้องก้มต่ำนะครับ
ก็คือเจอเศียรเก้านี้ก็คือ เป็น ที่ศึกษาค่ะ ฝ่ายงานมีจุดมีประวัติอะไร เพราะว่าเขาเข้าความฝัน
ไปลุยกันต่อ
เป็นหงอนแม่ย่าตรงนี้นะเขาก็ มาเห็นที่ มันจะมีกิ่งไม้เป็นเครือเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ มาสำรวจแล้วก็เห็นมันก็เข้าความฝันบอกว่าต้นหงอนเศียรแม่ย่าก็คือ เราเจอเก้าเศียรที่เราไปเนี่ยเราจะเจอเก้าขึ้นมาจนมาผ่านเป็นเศียรที่หนึ่ง เราจะเห็นเศียรเก้าก่อน เป็นเศียรแรก อันนี้จะเป็นต้นยาง
ยางนาปะ
ต้นยางแดงนะคะ ไม่ใช่ยางนา อันนี้จะ ที่เราแบบว่าวิววิววิวเป็นนกบินลงมา นี่จะเป็นต้นยางแดงนะคะ บางคนต้นยางแดงเนี่ยใครเห็น
เรากำลังจะผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับผม ธรรมชาติสร้างสรรค์มากเลยตรงนี้
ดูได้ดูได้
อะไรพี่
นี่ไงที่เราจะขึ้นไป จุดชมวิวผาที่หนึ่งผาที่สอง
ตรงไหน
ดู
โอ้
โอ้ยทำไมสูงชันจังเลยจะไปถึงไหมแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
ว้าว
เอง นะคะ
อ๋อน้ำตกไหลจากตรงนั้น
ไม่จะเห็นไปใกล้ๆจะเห็นชัดเจน
สวยมากเลยตรงนี้ โอ้ดูครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นกันนู้น สวยมากเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม ว้าว โอเคถ่ายรูป หลังถ่ายรูปตามจุดเสร็จนะครับ เราก็เดินเข้ามาข้างใน
บ่อน้ำชักนะคะ
อ๋อ
มีไหลตลอดปี
สวยมากเลยครับ บอกว่าเป็นบ่อน้ำซับนะครับตรงนี้ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกกันครับ โอ้นู่นต้นยางแดงที่เราเดินผ่านมา
รอก่อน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 
จากจุดถ่ายรูปตรงน้ำตกเสร็จนะครับผม นะครับเป็นจุดชมวิวที่ดีมากเลยอย่างเงี้ยเราก็จะมาเดินเข้าถ้ำอย่างนี้กัน โอเคไปกันต่อเลยครับ
คนที่บุกเบิกทางเนี่ยเก่ง
เก่งมากเลย โอ้โหบันได ชันกันเนี่ยหลงลื่น โอเค
อ๋อ
ไม่ได้นะ
อ๋อนี่
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้
อันนี้เราจะประมาณขึ้นไปถึงเสียงเก้านี่ประมาณ100 เมตร
ครับ
จะชันหน่อยนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
จิบน้ำเอาอะไรไหมคะ
ยังไม่หิว
ไม่ได้สปอนเซอร์ยัง
ครับ
ยังครับ
เย็นสบายอยู่นะ
เย็นเย็น
ถ้าแบบว่าถ้าหน้าร้อนก็คือ
ร้อนเลยเหรอครับ
ร้อนร้อนอยู่นะตอนช่วงหน้าร้อน
จับเชือกขึ้นไป ขึ้นไปเลย
คนรีบขึ้นเขาเป็นลมกันเยอะตรงนี้
ทางจะชันมาก
วัดใจของนาคีคือชันถ้านาคาจะชันกว่านี้ นาคาจะเป็น A B C แต่ของเราจะเป็นจุดวัดใจ 50 เมตร 100 เมตร เราก็มาเติม
ความสูงครับผม
นั่งแล้วก็ไปต่อ นั่งก่อน
อืม เอออ๋อเออโอ๊ต
อลังการมากเลยครับ
มีน้ำมากเลย
ว้าว
ด้านหน้าเหมือนคือไม่เหมือนเป็น
เหมือน
ข้างๆนี่คือเหมือน
นี่อันนี้เป็นเศียรเก้านะครับเป็นเศียรแรกที่เราเดินขึ้นมา
พอหน้าฝน
แล้วเจอนะครับ
มีมอสอะไรขึ้นมาเมื่อก่อนก็คือแบบว่า หินเป็นแบบนี้
ว้าว
งามภาพเออนี่สวย เอามือ
หลังจากไหว้ขอพรแม่ย่าเสร็จนะครับหันมาก็จะเจอ วิวใจฟูครับผม โอ้โหทางลง โอเคไปกันต่อ พอเราเจอเศียรเก้าใช่ไหมครับ
ให้แบบมึงรอดนี่นะ
เราลงมาก็จะเจอถ้ำนะครับผมเดี๋ยวไปลอดถ้ำกัน
แล้วก็มาถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้
โอ้ยต่ำด้วย มาดิ
ให้น้อยถ่ายให้น้อย
ไม่เป็นไร
ไปถึงน้องแต่ต้องถ่ายให้หน่อยก่อน
ไม่เป็นไร
ให้พี่โอ๊ตออกหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลย ครับกำลังจะเดินขึ้นไปที่ถ้ำกันแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเค โกโก้
มันจะเป็นทางคือแบบน้ำไม่ได้ใช้สีสเปรย์อะไร
เหมือนจริง
เหมือนจะไม่เหมือน
อ๋ออันนี้เสียงโอ้ย
ถ้าแบบเงาแสงมันเหมือนค่ะ นิ่ม
อ๋ออันนี้เป็นเสียงที่หนึ่ง
ๆเสียงที่หนึ่งค่ะ กว้างขึ้นมา
เหมือนมากเลย
ที่เดินเข้าไปนะคะ
ไม่
ยืนดู ข้างมุมนี้แล้วก็
เหมือน
ตากล้องจะอยู่นี่
เหมือน
ทางขึ้นถ้ำนาคี
อันนี้จะเป็นเสียงเจ็ดนะคะสองหัวแฝก
และถ่ายรูปนะครับผม นะครับ เราต้องมุดช่อง เข้าไปเล็กๆนะครับผม ไปกันเลยครับ พี่ไปเลยนำไปเลย
ช่องนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะคะเหมือนเปิดไฟเลยนะคะพี่โอ๊ต
ว้าว ฮึบ โอ้ยทุกคนมืดมาก
ให้พี่โอ๊ตหันหลังให้หันหน้าไปหันหน้าไปให้พี่โอ๊ต
โอ้
คืออะไรครับ
เฮ้ยทุกคน แคบนะครับตรงนี้แคบ
เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำบันไดเสียงนี้คือขึ้นตรงเลยนะคะ
พี่อย่ามองล่างนะ
เมื่อก่อน
ว่า
ได้กลิ่น
กลิ่นธรรมชาติ
นะคะ
ใช่
นะครับโอ้ย แคบมาก โอเคขึ้นมาแล้วครับผม
ใช่ใช่
เฮ้ย ดูดิครับ ช่องแค่นี้เรามาได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดตีฆ้องขอพรนะครับผม ข้างล่าง นั่น
เถาวัลย์เป็นขดงู
ตรงไหนครับ
เถาวัลย์เป็นขดงูที่หลังคอเดินไปดู
นี่
เดินไปดูจับได้นะได้ค่ะ
เห็นแล้ว
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเออ โอ้ดูขด
รากไม้จากต้นไทรข้างบนแล้วก็จะเป็นรากเถาวัลย์อย่างนี้
อ๋อ
คือเราไม่ได้ขดอะไรนะคะจากธรรมชาติเลย
ขดธรรมชาติเลยอันนี้
ขดธรรมชาติเลยเถาวัลย์ยังมีชีวิตนะคะ ตรงนี้คือยังไม่ตายนะจะไม่ยากมาก
อืม
นี่เราก็ลงแล้วก็ขึ้นบน ไม่มีโลกนะ
อ๋อนี่เหรอ
มืดนะ
มืดมืดมืด
เดี๋ยวต้องเอาโซลาร์เซลล์มาแล้วล่ะเนาะ
โอเค ขออนุญาตไหว้ขอพรแม่ย่าก่อนนะครับ
นั่นออกเป๊ะเลย
อืม
เขาจะกลับมาอีก
ครับ เห็นชัดมาก
ห้านี่จะเป็นเสียงหก
นี่เป็นเศียรหกนะครับ
เป็นทางไป
เออ เห็นดูในกล้องเห็นชัดมากเลย
เห็นชัดค่ะเห็นไหมมีตาปากเลยนะ
อืม
ตาปากเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม
จะเป็นจุดชมวิวของที่ ยืนก้อนหินข้างบนนั้นเล็กๆเลยโอเคขึ้นได้ค่ะโอเค
ออกมาจากถ้ำนะครับผม เราก็จะมาเจอจุดนี้ สวยมากเลยครับที่นี่
ตอนเย็นน้องจะเอาเป็นภาพ สวย
สวยมากเลยครับ
เมื่อก่อนก็ยังไม่มีนะอันนี้คือหน้าแล้งเขาจะหดตัว ตุ่มๆเนี่ย เถาวัลย์ตรงนี้คือหน้าฝนเขาจะแตกกิ่งได้ฝนได้ความชื้นแล้วก็แตก แล้วก็จะมีดอกดินนะคะคือแค่ดอกไม่มีใบเนี่ยเป็นช่อ ไปเลยค่ะไปตัวเกของเกลืออะไรเนี่ยที่เขาขายนะเขาจะเป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็เอาไป ฝานฝานฝานอะไรอย่างเงี้ยไปฝานฝานแล้วก็ไปแช่น้ำก่อนใส่เกลือ แล้วก็เอามานึ่งทำขนมกลอยอะไรนะอันนี้หรือว่าบางคนเขาก็เอาไปปลูกไว้ตามท้องไร่ท้องนา อ้าวนี่จะเป็นจุดชมวิวผาที่หนึ่งนะคะตรงนี้ ผาที่หนึ่ง
สูงมากเลยครับ ในสุดแล้วถึงจุดชมวิวแล้วนะครับผม
จะเป็นที่หนึ่งนี่คือภูเขา
อุ้ยแฉะ
แม่น้ำโขงนะคะสวยงามมากเลยค่ะบ้านไทยของเราเป็นพวกผาเนี่ยคือจะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ บ้านไทยขึ้นไปทางนี้
อันนั้นเป็นป่าหมดเลย
เป็นป่าเลยที่เราเดินเข้ามาเนี่ย
หมอกลงนะครับเลยไม่ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่จุดชมวิวที่หนึ่ง
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้เป็นจุดชมวิวสูงสุดนะครับของที่นี่
อันนี้ก็จะเป็นผาที่อยู่
สวยมากเลยแต่เสียหมอกมันลง
สองจะเป็นหัวสามใหญ่อยู่นั่น หัวสามใหญ่จะ
เนี่ยครับข้างบนอ่ะผมเดินมาจากตรงนู้น นู้นน้ำตกเล็กๆนู่นข้างล่างนะ หมอกไม่น่าลงนะครับทั้งนั้นสวยมากเลยตรงนี้
สูง
ไม่มีคนอยู่ไม่ได้เขต ไปหาห้าแล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง เออมันก็ได้อยู่
อันนี้เราก็เดินขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปหาที่สอง เดี๋ยวเราไปทางนู้นเลยไปที่แถวที่สอง
ได้ครับ เหมือนจะโดนอะไร
อันนี้เป็นหน่อไม้แบบ
ไม่มี
ที่มันก็แบบ
โอ้ยไม้อะไร
พับมาใช่ไหม
ฮะ
คือแม่นมาก
เขาตัดเหรอพี่
ฮะ
เขาตัดเหรอ
ตัดค่ะเพราะว่ามันโค่นทับทาง
อ๋อ
โอ้ตรงนี้คือ
วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเลยครับทุกคน
มาเลย เห็นไหม
เห็น
ตาบุ๋มเข้าไป
ใช่ใช่เหมือนเลย
ดวง
ตรงนี้เชื่อว่าเป็นดวงตาของเจ้าแม่นาคีนะครับผม เราเดินไปกันต่อเลยครับ ตรงเนี้ย สูงมากเลยนะ
อ๋อไม้พยุงเหรอ
ดูดิ
ไหน
สูง
ต้นนี้
ไปกันต่อครับผม นี่ครับธรรมชาติ สุดๆเลยตรงนี้
1 2
ครับทุกคนเราก็ มาถึงจุด สุดทางแล้วครับนี่
ต้นดอก ดอกแรก ไป
หมอกกำลังลงนะครับตอนนี้
อันนั้นจากรอย
ใจโคตรฟูเลย
เนี่ยเหรอ
สวยมากเลยครับ
ทางของคันไม่รู้
จบนะครับทริปวันนี้อุทยานแห่งชาติ ภูลังกาครับ
เฮียเอาเจโลไหม
ไม่เอาครับ
ท็อฟฟี่เมื่อคืน
วันนี้ก็ จบแล้วครับใครสนใจมาก็มาได้นะครับที่นี่ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงนะครับผม ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ผมก็ ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับผม อยากมีผู้ติดตามเพิ่มครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม Oat Story สวัสดีครับ นี่ครับได้แล้ว มารอบนี้ไม่เสียเที่ยว โอเคกลับกัน